ถ้าหากว่ามีคนในครอบครัวนะคะที่มีความผิดปกติของโรคเหล่านี้ โอกาสที่เขาจะได้รับในส่วนของพันธุกรรมที่ผิดปกติตรงนี้ค่ะมาก็จะเกิดขึ้นได้
สิ่งที่เจอครั้งแรกเนี่ยเราพบว่าเด็กคนนี้ต้องเจาะคอ เพราะว่าเขาไม่สามารถนอนแล้วหายใจได้ เนื่องจากว่าลิ้นเนี่ยตกไปอุดทางหายใจอย่างหนักว่า
ฟังดูแล้วมันดูเป็นเรื่องที่ยากแล้วก็เป็นเคส by เคสแบบ
ใช่
สุดๆเหมือนกัน
ใช่
เม้าท์กับหมอ EP นี้นะครับเราจะพูดถึงโรคความผิดปกติของกะโหลกใบหน้าประเภทต่างๆบอกเลยว่ามีเยอะมากมายและคือหลายคนอาจจะไม่เข้าใจโรคนี้เดี๋ยววันนี้เราคุยกันกับอาจารย์สองท่านนี้นะครับท่านแรกนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ทันตแพทย์ธนิตเจริญรัตน์นะครับอาจารย์บาสและอีกท่านนะครับอาจารย์กิฟต์นะครับอาจารย์ทันตแพทย์หญิงดร.ณัฐกานต์ รัตนเสรีประเสริฐนะครับอาจารย์ประจำภาควิชาทันตกรรมจัดฟันคณะทันตแพทยศาสตร์ Chulalongkorn University สวัสดีอาจารย์บาสและก็อาจารย์กิฟต์นะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราคุยกันเรื่องชื่อโรคมันแบบแปลกมากเพราะฉะนั้นอาจารย์ต้องเคลียร์ให้ฟังหน่อย โรคความผิดปกติของกะโหลกและใบหน้าประเภทต่างๆคือ ไม่เคยได้ยิน <laughs> เพราะฉะนั้นอธิบายให้คนเข้าใจหน่อยค่ะ
ค่ะเพราะว่าโรคความผิดปกติของกะโหลกและใบหน้านะคะจริงๆแล้วอัตราการเกิดโรคอันนี้ค่ะมันค่อนข้างจะต่ำนะคะแต่ว่าก็ตามชื่อเลยค่ะก็คือเป็นความผิดปกติของกะโหลกอาจจะเป็นในส่วนของรูปทรงของกะโหลกนะคะอาจจะยุบหรืออาจจะเบี้ยวนะคะแล้วก็ใบหน้าเนี่ยก็คือทั้งในส่วนของขากรรไกรบนนะคะขากรรไกรล่างนะคะที่มันอาจจะส่งผลต่อสภาพของช่องปากหรือว่า สภาพของร่างกายในส่วนอื่นๆด้วยค่ะ
สเปซมันคือประมาณไหนคะอาจารย์อธิบาย
ก็คือตั้งแต่กะโหลกส่วนบนเลยครับจนถึง
อ่าฮะ
มาถึงแถวๆคอนี่เลยครับในบางรายเนี่ยก็จะมีไปที่หูบ้างมีที่มือด้วยนะครับเช่นบางโรคเนี่ยเราจะพบว่ามันมีการไปเชื่อมต่อของเนื้อเยื่อก็จะเจอว่ามีกระดูกขากรรไกรบนเนี่ยโหว่เป็นช่องปากก็โหว่จมูกก็จะแบะออกไปข้างนึงแบบนี้เป็นต้นก็มีครับ
งั้นแสดงว่าโรคนี้มันต้องมีความเชื่อมโยงกับเรื่องของงานทันตกรรมหรือว่าช่องปากหรือว่าสุขภาพช่องปากของคนไข้แน่นอนเลย
ใช่ครับ
แน่นอนค่ะใช่
ยังไงอะคะ
ยกตัวอย่างง่ายๆเลยครับอย่างในกรณีปากแหว่งเพดานโหว่เอาที่เป็นคอมมอนที่เราเจอกันบ่อยหน่อยก็จะเจอว่าฟันเนี่ยมันจะขึ้นไม่ได้เพราะว่าตรงช่องโหว่เขาเนี่ยไม่มีกระดูก
อ่าฮะ
งานของเราเนี่ยเราก็ต้องไปจัดเตรียมช่องโหว่เหล่านี้เพื่อให้เขาปลูกกระดูกได้เพื่อให้ฟันมันขึ้นมาได้แล้วก็ให้ตัวขากรรไกรเนี่ยมันเชื่อมต่อเป็นชิ้นเดียวกัน
อ่าฮะ
นอกจากนี้เนี่ยพอมันมีช่องโหว่ปุ๊บเนี่ยมันทำให้ความสัมพันธ์ของกระดูกขากรรไกรบนและล่างเนี่ย สัมพันธ์กันไม่ดี
อ่า
ก็จะเกิดภาวะสบฟันที่ผิดปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีหน้าที่ในการแก้การสบฟันให้เขากลับมาสบฟันได้เป็นปกตินะครับอันนี้คือเป็นแบบที่เจอง่ายก็จะมียากและวุ่นวายกว่านี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวอาจารย์กิ๊ฟลองเล่าดู
อ๋อ อ่าฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าขนาดเราที่แบบว่าใบหน้าปกติกันนะคะบางคนยังมีปัญหาเรื่องฟันซ้อนเกเลยนะคะฟันหักอะไรพวกนี้นะคะดังนั้นคนไข้ที่กระดูกตรงเนี้ยค่ะกระดูกขากรรไกรตรงนี้ที่เขาผิดปกติเนี่ยปัญหาตรงนี้เขาจะหนักมากกว่าของคนที่รูปหน้าปกติอีกนะคะ
อืม อืม
ก็ บางรายเนี่ยนะคะถ้าความผิดปกติอยู่ตรงขากรรไกรบนนะคะบางเคสอาจจะเล็กมากนะคะฟันอย่างที่อาจารย์บาสบอกค่ะบางทีฟันขึ้นไม่ได้นะคะฟันซ้อนมากๆพอฟันซ้อนมากๆค่ะก็ส่งผลต่อการทำความสะอาดฟันหรือการดูแลสุขภาพช่องปาก
ค่ะ
บางเคสถ้าหากว่าปัญหาอยู่ที่ขากรรไกรล่างขากรรไกรล่างเล็กนะคะอันนี้ก็อาจจะส่งผลต่อตำแหน่งของลิ้นด้วยนะคะอาจจะทำให้ลิ้นเนี่ยจุกลงไปที่คอส่งผลต่อการหายใจด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋อทันตแพทย์เลยเข้ามามีบทบาทในส่วนนี้
ใช่ครับ
มันเหมือนเป็นการรักษาร่วมกันเพราะเราเคยได้ยินว่าอย่างปากแหว่งเพดานโหว่เนี่ยไม่ได้รักษาครั้งเดียวรักษาไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ต้องทำหลายอย่างอย่างในยกตัวอย่างขอยกอย่างซินโดรมอันหนึ่งแล้วกันเขาเรียกว่าเป็นครูซอนเนาะครูซอนเนี่ยเป็นลักษณะของการที่มีกะโหลกเชื่อมติดกันก่อนเวลาอันควรกลุ่มนี้ครับเด็กต้องรักษาตั้งแต่แรกเกิดเพราะมิฉะนั้นเนี่ยสมองก็จะโตไม่ได้คุณหมอสมองเขาก็จะไปตัดกะโหลกเพื่อให้สมองเนี่ยขยายขนาดได้ พอโตมากขึ้นเนี่ยเราจะเจอว่าเขาจะมีความผิดปกติของตัวขากรรไกรบนมันจะเล็กมากถอยไปด้านหลังทำให้ปิดตาได้ไม่สนิท เวลาหลับตาครับตามจะโปนออกมาเพราะว่าลูกตาโตปกติแต่ตัวกะโหลกเนี่ยโตไม่ทันก็จะมีลักษณะของตาโปนออกมาปิดตาได้ไม่สนิทแล้วก็อาจจะมีภาวะอยู่ในขณะนอนร่วมด้วยเนื่องจากขากรรไกรบนเนี่ยเล็กมากและถอยไปด้านหลังทำให้ตัวลิ้นไก่ซึ่งอยู่ทางด้านหลังเนี่ยตกไปอุดทางเดินหายใจได้กลุ่มนี้พอถึงวัยหนึ่งเราก็มีการตัดกะโหลกและมีการเลื่อนกระดูกขากรรไกรออกมาทางด้านหน้านะครับหลังจากนั้นเนี่ยฟันก็จะไม่สบเคี้ยวข้าวไม่ได้ก็เป็นหน้าที่ทันตแพทย์จัดฟันต้องมาช่วยกันจัดฟันแล้วก็ทำการผ่าตัดอีกหนึ่งรอบเพื่อให้เขาสบฟันได้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษามันเริ่มแต่แรกเกิดเลยยาวไปจนกว่าจะทำหน้าที่ได้นะครับอันนี้คือยกตัวอย่างหนึ่งกลุ่มอาการหลายๆกลุ่มอาการก็มีการรักษาคล้ายๆแบบนี้ก็มี
อือฮึ อือฮึ อ๋อ อือฮึ ฟังดูแล้วมันดูเป็นเรื่องที่ยากแล้วก็เป็นเคส by เคสแบบ
ใช่
สุดๆเหมือนกัน
ใช่ บางกลุ่มอาการก็มีเป็นหนังเนาะใช่ไหมอาจารย์กิฟ
ใช่เพราะว่า คืออันนี้ถ้าเทียบกันนะคะอย่างเช่นคนไข้ที่เขาอาจจะผิดปกติเฉพาะขากรรไกรที่ว่าบางคนเนี่ยคือโดยทั่วไปค่ะการผ่าตัดขากรรไกรเราจะรอให้คนไข้เนี่ยหยุดโตก่อนก็คือโตประมาณอายุประมาณ20ปีขึ้นไปค่อยผ่าตัดขากรรไกรแต่ว่าในคนไข้ประเภทเหล่านี้ค่ะคือบางทีเราต้องรีบเข้าไปช่วยเขาก่อน
ครับ
ไม่ใช่ว่าเรารอให้โตแล้วค่อยผ่าแต่เราต้องรีบช่วยเขาตั้งแต่เด็กคนไข้เหล่านี้คือเขาต้องได้รับการผ่าตัดค่อนข้างจะหลายครั้งแล้วก็การผ่าตัดนี่ค่ะคือจะซับซ้อนเพราะว่าทำในตั้งแต่ตอนเด็กนะคะที่ยังมีการเติบโตของขากรรไกรอยู่นะคะอาจจะต้องมีการใส่เครื่องมือพิเศษที่ผ่าเสร็จปุ๊บเราต้องค่อยๆเคลื่อนเหมือนกับว่าเหนี่ยวนำให้ขากรรไกรเขาเนี่ยค่อยๆโตออกมาได้นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือมันค่อนข้างจะมีความซับซ้อนและยากมากๆผ่าไม่ใช่ว่าผ่าครั้งเดียวแล้วจบ
อือฮึ อา
ยังต้องมีการผ่าใหม่เข้าไปทำอะไรต่อเพิ่มเติมอีกมากมายค่ะ
ใช่การใช้ชีวิตเข้าสังคมก็จะมีความยากลำบากเพราะ
ใช่
อะฮะ
ว่าจริงๆก็มีหนังนะครับเรื่อง Wonder
อา ครับ
จ้ะ
Wonder ก็จะเป็นเด็กคนหนึ่งที่เป็นซินโดรมแบบหนึ่งก็เรียกว่าเป็น Treacher Collins Syndrome
อะฮะ
นะครับก็
หน้าตาก็จะผิดแปลกไปจากเดิม
ใช่ก็จะมีปัญหาในการเข้าสังคมและเด็กกลุ่มนี้ก็ต้องมีการรักษาหลายครั้งหลายรอบในการที่จะใช้ชีวิตได้
อืม คือนอกจากภาวะทางด้านร่างกายแล้วบางทีมันส่งผลกระทบต่อด้านจิตใจด้วยการโดนบูลลี่อะไรก็ตามแต่ยังเกิดขึ้นในสังคม
ใช่ ใช่ ใช
ก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่แพทย์ทางด้านทันตกรรมเข้ามาช่วยในเรื่องนี้
่ ใช่ครับ
ใช่ค่ะเพราะ
ก็ทำเป็นสหสาขาเนาะเราก็ทำงานร่วมกับแพทย์สาขาอื่น
ค่ะ
ช่วยกันเพื่อประคับประคองทั้งในแง่การใช้ชีวิตในสังคมแล้วก็การให้เด็กเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้นะครับสามารถฟังก์ชันได้ตามปกติ
ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเด็กๆหลายคนนะคะที่เป็นปัญหาเหล่านี้เนี่ยคือจริงๆแล้วอ่ะพัฒนาการของสมองหลายหลายหลายเคสเขาปกติดีดังนั้นเขารับรู้ได้ค่ะว่าคนรอบกายเขาอ่ะมีปฏิกิริยาอะไรกับเขาอย่างไรคือมองเขาด้วยสีหน้าหน้าตามองเขาด้วยสีหน้าอะไรยังไงนะคะดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะในส่วนของสังคมนะคะที่ควรจะเหมือนกับว่าเปิดใจกว้างแล้วก็ไม่ควรจะมองเขาด้วยว่าเขามีความผิดปกติอะไรยังไงนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเด็กๆเหล่านี้นะคะหรือว่าผู้ป่วยเหล่านี้เนี่ยเขาทรมานมามากพอแล้วนะคะทั้งในส่วนของความ
ครับ ค่ะ
ด้วยความปิติของเขาอะค่ะทำให้เขาอะต้องได้รับการรักษาหลายรอบผ่าตัดหลายครั้งเขามีความเจ็บปวดมากมายดังนั้นในส่วนของจิตใจเนี่ยก็คืออาจจะต้องช่วยๆกันค่ะ
จากที่เล่าไปจริงๆก็มีอีกหลายโรคที่เราเจอบ่อยแล้วก็น่าสนใจอย่างที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยเรื่องปากเหว่เพดานโหว่ในบางกลุ่มเนี่ยครับเราเจอว่ามันไม่ได้โหว่แค่ริมฝีปากกับตัวเพดานเราโหว่ไปทั้งใบหน้าเลย
ครับ ครับ
ก็จะเรียกกลุ่มนี้ว่า facial cleft ก็คือมีช่องโหว่ของใบหน้า cleft ก็คือเป็นช่องโหว่เนาะ facial คือใบหน้านะครับกลุ่มอาการเหล่านี้เราก็จะเจอว่าบางคนเนี่ย
อ๋อ
โหว่ถึงฐานกะโหลกก็คือเริ่มจากตัวขากรรไกรบน เป็นฐานกะโหลกเวลาคนไข้อ้าปากขึ้นมาเราก็จะเห็นสมองของคนไข้ได้เพราะว่าฐานกะโหลกมันก็ไม่เชื่อมกันครับกลุ่มนี้จริงๆการรักษาเนี่ยก็ต้องพยายามแยกชิ้นส่วนให้ได้ ทางหมอจัดฟันเนี่ยสิ่งต้องทำคือพยายามจัดสรรกระดูกให้มันอยู่ใกล้กันให้มากที่สุดเพื่อให้หมอศัลยแพทย์เนี่ยทำการเย็บอวัยวะที่ใบหน้าให้ได้ให้สองข้างเนี่ยมันรวมกันเป็นข้างเดียว
อืม
นะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เราก็พยายามจะแยกชิ้นส่วนของตัวช่องปากออกจากตัวอวัยวะที่อยู่ด้านบน ให้ได้ครับซึ่งจะมีความซับซ้อนในการรักษาค่อนข้างมากแล้วก็การรักษาก็มีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะพอสมควร
อ๋อ
ครับ
ในอีกแบบหนึ่งนะคะคือจะเป็นความผิดปกติของการขึ้นของฟันนะคะเราจะเรียกว่า cleidocranial dysplasia นะคะก็คือจริงๆแล้วนะคะก็คืออันนี้อาจจะต้องฝากผู้ปกครองช่วยดูแลลูกๆหลานๆด้วยนะคะถ้าหากว่าเด็กคนไหนเนี่ยที่ฟันน้ำนมยังค้างอยู่นะคะไม่หลุดสักทีเพราะโดยทั่วไปอะค่ะเด็กปกติเนี่ยควรจะฟันน้ำนมเนี่ยควรจะเปลี่ยนเป็นฟันแท้ครบเมื่อตอนประมาณอายุประมาณ 11-12 ปีนะคะแต่ถ้าหากว่าเด็กที่ฟันน้ำนมแบบไม่ค่อยหลุดหรือว่าหลุดไปแล้วแต่ฟันแท้ไม่ขึ้นถ้าจะเจอได้ง่ายๆก็คือเป็นบริเวณฟันหน้านะคะที่แบบว่าฟันหลุดไปละหลุดนานมากเลยแต่ฟันแท้ไม่ขึ้นสักทีนะคะอันนี้ก็คือเป็นจุดที่อาจจะต้องเข้ามาตรวจอีกทีนึงนะคะว่าสาเหตุที่ฟันไม่ขึ้นเนี่ยคือเกิดจากอะไรนะคะเกิดจากในส่วนของโรคนี้หรือว่าเกิดจากในส่วนของความผิดปกติของฟันตัวฟันเขาเองว่าฟันเขาขึ้นเอียงหรือ
อะฮะ
ขึ้นเอียงขึ้นนอนหรืออะไรยังไงนะคะเพราะว่าเด็กๆที่ในส่วนของ cleidocranial dysplasia หรือว่าฟันแท้ที่ไม่สามารถขึ้นได้เองเหล่านี้นะคะปัญหาเขาก็คือหน่อฟันแท้เขามีนะคะเขาจะค้างอยู่ข้างใน กระดูกขากรรไกรหมดเลยค่ะ
อ่าฮะ
แต่แค่ว่าฟันน้ำนมไม่หลุด ต่อให้ฟันน้ำนมหลุด ฟันแท้ก็ขึ้นมาเองไม่ได้ ดังนั้นในส่วนตรงนี้ค่ะก็คือทางทันตแพทย์จัดฟัน แล้วก็ทางคุณหมอที่ทำทางด้านศัลยกรรมในช่องปากค่ะ เราจะต้องช่วยกันคือเหมือนกับว่าจะต้องถอนฟันน้ำนมที่เหลืออยู่ทั้งหมดนะคะกรอเอากระดูกออกแล้วก็ดึงเอาฟันแท้ตรงนี้ออกมา
แล้วก็ อ๋อฟังดูแล้วแบบว่าตอนแรกเราคิดว่า คณะแบบภาควิชาของอาจารย์แบบจัดฟันเราคิดว่าจัดฟันเรื่องสวยงามอย่างเดียวแต่งานใหญ่ทั้งนั้นเลยนะงานแบบ
เพื่อความสวยงามใช่
ใช่
ใช
เนี้ย่
ใช่ครับ
อาจารย์แล้วโรคเนี้ยมันเกี่ยวข้องกับปัจจัยด้านไหนบ้างเพราะว่ามันดูแบบเป็นโรคที่น่ากลัวนะเพราะถ้าแบบเกิดขึ้นกับเราอะไรอย่างเงี้ย
อย่างส่วนแรกเลยเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของพันธุกรรมค่ะ อย่างเช่นถ้าหากว่ามีคนในครอบครัวนะคะที่มีความผิดปกติของโรคเหล่านี้นะคะ ลูกหลานนะคะก็โอกาสที่เขาจะได้รับในส่วนของพันธุกรรมที่ผิดปกติตรงนี้ค่ะมาก็จะเกิดขึ้นได้นะคะ โดยตรงนี้เนี่ย เราไม่สามารถปกป้องกันอะไรตรงนี้ได้ แต่เราสามารถตรวจพบได้นะคะตั้งแต่ตอนที่ทารกอยู่ในครรภ์ค่ะ
อ่าฮะ
ครับอย่างในกรณีปากแหว่งเพดานโหว่เนี่ยเราก็ต้องระวังในตอนคุณแม่ที่ท้องเพราะว่าเราพบว่าคุณแม่ที่สูบบุหรี่นะครับรับบุหรี่หรือว่าดื่มเหล้าเนี่ยก็สามารถทำให้ลูกเนี่ยเกิดภาวะปากแหว่งเพดานโหว่ขึ้นมาได้นะครับรวมถึง อาหารบางประเภทเช่น folic acid เนี่ยเรามีงานวิจัยเราเจอว่าสามารถลดโอกาสการเกิดปากแหว่งเพดานโหว่ในแม่ที่ท้องได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เขามีการแนะนำกันว่าใครที่กำลังจะตั้งครรภ์เนี่ยก็จะให้กิน folic acid เพิ่มเข้าไป
เพราะว่าการรักษาอย่างที่บอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จกับการรักษาเสมอไป
ส่วนใหญ่เราก็จะไปได้ประมาณหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเกิดขึ้นก็ถ้าเกิดขึ้นแล้วพวกนี้เป็นแล้วก็ไม่เป็นไรเรามารักษาได้ครับเพื่อให้เขาใช้ชีวิตในสังคมได้สามารถมีชีวิตที่ทำหน้าที่มีเอาไว้ทำหน้าที่ได้ตามปกติได้
อ่าฮะ อืม โอเค
กินข้าวได้เคี้ยวข้าวได้หายใจได้
แต่ถ้าเกิดว่าแบบมันเกิดขึ้นแล้วกับภาวะนี้อาจารย์ก็สามารถที่จะช่วย support เต็มที่นะคะ
ได้ครับ
เรามาพูดถึงเรื่องของการวินิจฉัยกันบ้างดีกว่าโรคนี้มีการวินิจฉัยแบบยากง่ายขนาดไหนคะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเด็กๆเขาจะผ่านการวินิจฉัยจากแพทย์ตั้งแต่ตอนเด็กๆตั้งแต่ตอนที่น้องเขาเพิ่งเกิดขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วเขาก็จะได้รับการดูแลนะคะตั้งแต่ตอนแรกเกิดจนโตมาเรื่อยๆแล้วก็ค่อยมาเจอในส่วนของทางทันตแพทย์นะคะดังนั้นน่ะ ในเรื่องของตัวโรคนะคะส่วนใหญ่เนี่ยเราจะได้รับการวินิจฉัยมาแล้วนะคะแต่แค่ว่าต่อจากนั้นเนี่ยเราจะทำอะไรยังไงต่อนะคะในส่วนของทางทันตกรรมเนี่ยเราก็อาจจะมีการตรวจทั้งภายในและภายนอกช่องปากนะคะมีการถ่ายรูปเอ็กซเรย์แล้วก็
ค่ะ
CBCT หรือว่าถ่ายเป็นถ่ายเอ็กซเรย์3มิตินั่นเองนะคะ
ทีนี้พูดถึงเรื่องของการรักษาเราฟังรายละเอียดมาคร่าวๆเมื่อช่วงต้นเนี่ยมันเป็นโรคที่แบบต้องดีไซน์การรักษาแบบว่าเคส by เคสเลยอยากให้อาจารย์ยกตัวอย่างเอาเคสของอาจารย์ทั้งสองท่านที่แบบรู้สึกว่าโอ้หนักแล้วก็มีความน่าสนใจให้ฟังหน่อย
ขอเล่าเป็น Pierre Robin แล้วกันครับ Pierre Robin ที่เจอเนี่ยก็คือเป็นเด็กถูก refer มาถูกส่งตัวมานะครับด้วยว่า มีภาวะขากรรไกรล่างเล็กมากแล้วก็ฟันบนซ้อนเกมากสิ่งที่เจอครั้งแรกเนี่ยเราพบว่าเด็กคนนี้ต้องเจาะคอเพราะว่าเขาไม่สามารถนอนแล้วหายใจได้เนื่องจากว่าลิ้นเนี่ยตกไปอุดทางเดินหายใจอย่างหนักเลยต้องเจาะคอไว้ทีนี้พอโตประมาณนึงเนี่ยเขาไม่อยากทิ้งการเจาะคอไว้นานเนื่องจากว่ามีภาวะติดเชื้อเราก็เลยคุยกับทางหมอสันว่างั้นเราขอยืดกระดูกเลยละกันอย่างน้อยๆเอาให้ ขากรรไกรล่างเนี่ยยาวขึ้นมาก่อนสบฟันเป็นไงช่างมันก่อนไม่เป็นไรเอาขากรรไกรล่างยาวขึ้นมาก่อนแล้วก็ให้น้องเนี่ยพอจะหายใจได้ด้วยตัวเองโดยที่จะได้ปิดช่องเจาะคอไปเราก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นเราปิดช่องเจาะคอแล้วเราก็ทำการยืดกระดูกนะครับเพื่อเปิดทางหายใจให้กว้างขึ้นทีนี้พอยืดออกมาแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือสบฟันไม่ได้เลย พอสบฟันไม่ได้เขาเคี้ยวข้าวไม่ได้แน่ๆเราก็ต้องทำเครื่องมือให้เขาเคี้ยวก่อนบนเครื่องมือเราก่อนเป็นเหมือนคล้ายๆฟันปลอมที่คลุมขึ้นมาบนฟันอีกทีหนึ่งเพื่อให้ฟันเนี่ยสบกันได้จากนั้นเนี่ยหน้าที่เราคือต้องจัดฟันละ เริ่มจัดฟันเพื่อเตรียมจะผ่าตัดขากรรไกรอีกหนึ่งรอบนะครับอันนี้ก็เป็นเคสที่จะมาเล่าให้ฟัง
อืมจะละ
ในส่วนของจารย์กิฟนะคะก็คืองั้นเดี๋ยวอาจารย์จะลองยกตัวอย่างคนไข้ที่เป็นโรคแบบเดียวกันแต่ว่าความรุนแรงของโรคเขาแตกต่างกันละกันนะคะอย่างในส่วนของ cleidocranial dysplasia หรือว่าภาวะที่ฟันแท้ขึ้นเองไม่ได้นะคะคือตอนแรกเนี่ยฟังในชื่อของโรคเนี่ยอาจจะรู้สึกกับว่ามันก็แค่ฟันแท้ขึ้นไม่ได้เนาะนะคะเอ๊ะอย่างอื่นน่าจะไม่ได้ผิดปกติอะไรมากนะคะอย่างอาจารย์เนี่ยคือเจอมาเคสที่มีความแตกต่างกันอยู่เหมือนกันอย่างเคสแรกก็คือ โดยรูปหน้าเขาอะค่ะค่อนข้างจะปกติดีนะคะดังนั้นเคสอันนี้ก็คือหลักๆเลยก็คือแค่ผ่าตัดภายในช่องปากนะคะเพื่อที่จะดึงฟันแท้ออกมาไม่ถึงขั้นต้องว่าเอ๊ะต้องไปผ่าตัดอะไรส่วนอื่นอะไรยังไงนะคะแต่อีกเคสหนึ่งเนี่ยค่ะคือเขาส่งผลต่อ การเจริญเติบโตของขากรรไกรเขาด้วยนะคะก็คือนอกจากในส่วนของฟันแท้ขึ้นไม่ได้แล้วเนี่ยนะคะขากรรไกรบนเขาค่ะคือเจริญน้อยกว่าปกติด้วยนะคะในส่วนของตรงนี้ค่ะก็คือจะเป็นในการรักษาที่ว่านอกจากเราจะต้องดึงฟันแท้ที่เกือบจะทุกซี่ค่ะเนาะเพราะว่าฟันแท้เราก็มีประมาณ120กว่าซี่อยู่แล้วนะคะดึงมาทั้งหมด20กว่าซี่ออกมาแล้วเนี่ยยังต้องผ่าตัดขากรรไกรช่วยให้รูปหน้าเขาปกติมากขึ้นด้วยค่ะ
ฟังแล้วดูแบบว่าแสดงว่าคนที่เรียนทางด้านการจัดฟันมาเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าจะมาแบบจบมาปุ๊บเปิดคลินิกทำจัดฟันอย่างเดียวสวยงามแต่ว่าหมายความว่า ต้องรักษาโรคต่างๆพวกนี้ได้ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าการจัดฟันก็เป็นส่วนหนึ่งในการรักษาโรคนะครับงานหลักๆของเราก็โอเคใช่แหละเราเป็นการจัดฟัน เพื่อทำให้ฟันสวยงามขึ้นนะครับทำหน้าที่ได้ดีขึ้นในเคสปกติทั่วไปแต่ในการเรียนการสอนของเราเนี่ยเราต้องรับเคสปกติทั่วไปแบบนี้เคสที่เป็นเคสผ่าตัดขากรรไกรโดยที่คนไข้ไม่ได้เป็นมีซินโดรมอะไรร่วมด้วยนะครับเป็นคนไข้ที่ขากรรไกรบนและขากรรไกรล่างใหญ่อะไรเงี้ยขากรรไกรไม่สมส่วนกันคือกลุ่มหนึ่งต้องทำผ่าตัดขากรรไกรและ เราต้องถูกบังคับเดี๋ยวบังคับเด็กนะครับให้รับกลุ่มที่มีความผิดปกติทางศีรษะ และกะโหลกแล้วก็ใบหน้ากลุ่มนี้ด้วย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเด็กก็ต้องเรียนรู้ทุกอย่าง
อืม
มีความจำเป็นต้องได้ทำครับเพราะเราต้องรักษาโรคได้
ภายใต้การควบคุมของอาจารย์ด้วย
ใช่ครับแล้วเราก็ให้เด็กได้เรียนรู้การทำงานร่วมกับแพทย์สาขาอื่นที่เราให้นักเรียนเรียนหลายๆอย่าง
ใช่
ครับ
คือต้องทำเคสปกติ
อืม
เคสผ่าตัดขากรรไกรแล้วก็เคสที่เป็นซินโดรมพวกนี้เนี่ยเพราะว่าเด็กเนี่ยก็จะมีความรู้ติดตัวใช่ไหมครับสมมติเราไปเจอเคสที่มัน borderline คืออยู่ตรงมุมๆระหว่างว่าจะผ่าหรือไม่ผ่าดีถ้าเด็กเคยทำทั้งสองแบบทั้งผ่าตัดและไม่ผ่าตัดมาเด็กจะรู้ว่า เคสแบบนี้ถ้าไม่ผ่าตัดจะได้แค่ไหน ผ่าตัดจะได้แค่ไหน
อืม
สิ่งที่เด็กได้ไปสมมติว่าจบออกไปแล้วโอเคเด็กอาจจะไม่ได้ไปอยู่ในโรงพยาบาลใหญ่ๆไม่ทำเคสยากๆขนาดนี้แต่ว่าถ้าเขาเคยได้ทำเขาจะรู้ว่า limit ของการรักษาอยู่ตรงไหนเขาจะสามารถอธิบายและบอกคนไข้ได้ว่าถ้าคนไข้เลือกแผนการรักษาแบบนี้คนไข้จะได้แค่ไหนเลือกแผนการรักษาแบบนี้คนจะได้แค่ไหนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางเคสอะครับแผนการรักษามันเป็นได้มากกว่าหนึ่ง
อืม อืม
อืม
แต่ผลการรักษาที่ออกมาแต่ละผลการรักษาเนี่ยไม่เหมือนกัน
อืม
ถ้าแพทย์มีความเข้าใจและแพทย์อธิบายได้คนไข้ก็สามารถเลือกแผนการรักษาที่ตรงกับสิ่งที่เขาควรอยากได้อะ
อืม
ตรงกับไลฟ์สไตล์เขาตรงกับชีวิตเขาตรงกับความคาดหวังของเขาอะได้ดีมากกว่าการที่แพทย์เนี่ยมีความรู้ที่จำกัด
อืม
ถามเรื่องของการรักษาเมื่อกี้นี้ไปอยากจะให้อาจารย์อัปเดตหน่อยว่าตั้งแต่เริ่มจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันดีขึ้นไหม
อ๋อดีขึ้นมากเลยค่ะเนาะเพราะว่าด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ในปัจจุบันค่ะพัฒนาอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะดังนั้นการวินิจฉัยนะคะตั้งแต่แรกเริ่มเลยค่ะตั้งแต่ตอนที่น้องเขาเกิดมาเนี่ยก็คือสามารถ detect ได้แล้วนะคะอย่างเช่นในส่วนของการตรวจยีนนะคะสมัยก่อนเนี่ยคืออาจจะตรวจยากค่าใช้จ่ายสูงแล้วก็ใช้เวลานานนะคะสมัยนี้ค่าใช้จ่ายก็น้อยลงนะคะแล้วก็ระยะเวลาในการตรวจเนี่ยก็เร็วขึ้นมากๆด้วยค่ะนะคะแล้วนอกจากนี้เนี่ยในส่วนเราก็มีในส่วนของการนำดิจิตอลนะคะในส่วนของ 3D 3 มิตินะคะมาช่วยในการตรวจดูว่า ส่วนที่มันผิดปกตินะคะหรือว่าทางการแพทย์เนี่ยเราต้องเข้าไปผ่าตัดเข้าไปทำintervention อะไรยังไงณตรงไหนค่ะมันก็จะสามารถทำได้ดีขึ้นนะคะมีตั้งแต่ในส่วนของ CBCT หรือว่า X-ray 3 มิตินะคะรวมทั้งกับการออกแบบเครื่องมือนะคะจากทางคอมพิวเตอร์นะคะให้มันเข้ารูปเข้าร่างกันกับกะโหลกศีรษะหรือว่ากระดูกขากรรไกรของผู้ป่วยได้ดีขึ้นค่ะ
เพราะมันก็ต้องมา
นะครับ
mix and match บูรณาการกันไปเนาะแบบว่า
ใช่
ถูกต้อง
เอาอันนั้นมาใส่อันนี้อย่างที่เรา
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
บอกไปว่ามันเป็นโรคที่แบบว่าดีไซน์ตามแบบฉบับของแต่ละ
ใช่
ใช
บุคคลเพราะฉะนั้นมันไม่มีสูตรตายตัวแน่นอน
่
จริงๆมันมี pattern อยู่บ้างแต่ pattern มันไม่ได้แบบ
อืม
อ่า
ใช้ได้ 100% แต่ว่าก็โอเคมันก็มี
ค่ะ
pattern ว่าต้องทำนี้ก่อนทำอันนี้ทำอัน
อืม
อ่าฮะ
นี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็พอมีบ้างครับแต่ว่าหลายๆการรักษาเนี่ยถ้าเราสามารถ customize ได้มันก็ได้การรักษาที่ดีกว่า
อืม
ครับ
พูดถึงการดูแลโฟกัสไปที่เรื่องของสุขภาพช่องปากเขาต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษกว่าคนปกติไหมคะ
ในเด็กกลุ่มนี้ครับยกตัวอย่างที่อาจารย์กิฟเล่าให้ฟังเช่นในกลุ่มที่ขากรรไกรบนเล็กเนี่ยฟันเขาจะซ้อนเยอะมากการทำความสะอาดฟันเนี่ยมันทำได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เนี่ยดูแลช่องปากต้องดูแลมากกว่าคนปกติแน่ๆเพราะว่าด้วยลักษณะตัวฟันเนี่ยเอื้อต่อการเกิดโรคในช่องปากอยู่แล้ว นะครับการมีหลืบมีร่องบางครั้งอย่างปากแหว่งเพดานโหว่เนี่ยครับจะมีฟันบางซี่ที่ต้องไปขึ้นอยู่แถวๆเพดานปากขึ้นหลบๆซ่อนๆอยู่อย่างเงี้ยครับทำให้ทำความสะอาดไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูแลได้ไม่ดีเนี่ยจำนวนฟันที่มีเนี่ยไม่ได้มากอยู่แล้วแล้วถ้ายังผุหายไปอีกเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเราต้องใส่ฟันเยอะแล้วก็ไม่มีหน่วยที่ไว้ทำงานในช่องปากได้มากพอคือไม่มีฟันได้มากพอเนี่ยการที่จะขยายกระดูกอะไรมันก็จะทำได้ยากเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามเก็บฟันทุกซี่ให้ดีที่สุดดูแลให้ได้ดีที่สุดจะดีกว่าครับ
เชื่อว่าฟังแล้วคนที่เขาอยากจะเป็นแบบหมอฟันเป็นทันตแพทย์อย่างเงี้ยเขาก็จะอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยคณะนี้สาขานี้น่าสนใจอยากจะได้เคสยากๆอยากจะแบบ มาเป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่ดี อาจารย์จะแนะนำไงคะเขาต้องเรียนอะไรยังไงบ้าง
ก็เริ่มจากปริญญาตรีเนาะก็ต้องเรียนทันตแพทย์ให้จบปริญญาตรีก่อนนะครับ
6 ปี
อือฮึ
6 ปีหลังจากนั้นเนี่ยก็มาเรียนต่อหลักสูตรเฉพาะทางนะครับอย่างของที่ภาควิชาเนี่ยก็จะเป็นเฉพาะทางทันตกรรมจัดฟันนะครับก็ทำเรื่องนี้ด้วยการจัดฟัน ถ้าอยากจะช่วยคนไข้กลุ่มนี้แต่ช่วยด้วยการผ่าตัดก็ไปเรียนแผนกศัลยศาสตร์และ maxillofacial นะครับ
อืม
ซึ่งเขาจะทำ รักษาคนกลุ่มนี้ด้วยการผ่าตัดช่วยคือเราก็ทำงานช่วยกัน
อือฮึ
นะครับหรือถ้าไม่อยากเป็นหมอฟันอยากเป็นแพทย์ที่มาดูแลกลุ่มนี้ก็จะมีอีกหลายสายสาขาเลยครับ
อ่าฮะ
แพทย์สมองแพทย์ ศัลยแพทย์พลาสติกซึ่งทุกอันก็เหมือนกันก็คือเราต้องเรียนจบแพทย์เรียนจบทันตแพทย์ก่อนแล้วก็มาเรียนหลักสูตรเฉพาะทาง
อ่าฮะ
ในส่วนของหลักสูตรของพวกเรานะคะก็คือจะเป็นในส่วนของทันตกรรมจัดฟันนะคะก็คือจะเรียนอย่างต่ำนะคะ3ปีนะคะจะมีตั้งแต่หลักสูตร
ครับ ครับ
คลินิกบัณฑิตชั้นสูงนะคะก็คือจะมีระยะเวลาในการเรียนประมาณ3ปีนะคะกับ หลักสูตรปริญญาเอกนะคะที่คุณหมอเนี่ยนอกจากว่าจะเรียนในคณะทันตแพทย์จุฬาแล้วเนี่ยยังได้เหมือนกับไปศึกษาที่ทางญี่ปุ่นด้วยนะคะ
ครับ
ที่ MDU
เรา โคตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้วเป็นไซโตเกียว
อ๋อเป็นสายโตเกียวนะคะนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นหลักสูตรที่เรียน5ปีจะได้ในส่วนของปริญญาเอกด้วยค่ะ
ไซโตเกียวครับ ครับเราก็ได้ทำเคสกลุ่มนี้ด้วย
อืม
ถูกต้อง
เพราะว่าเป็น requirement ที่ทุกคนที่เรียนที่ภาควิชาเราก็ต้องทำ
ครับ โหวันนี้ได้ความรู้เยอะมากแบบโรคที่ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันเกิดขึ้นการรักษาหรืออะไรก็ตามแต่ก็ขอบคุณอาจารย์บาสและอาจารย์กิฟต์มากๆนะครับแล้วก็ใครที่แบบว่ามีคำถามหรือแบบสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของแบบว่าสุขภาพช่องปากงานทันตกรรมของทันตจุฬาคอมเมนต์มาได้เดี๋ยวทีมงานเอาคำตอบมาให้ทุกอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะอ่ะขอบคุณอาจารย์อีกครั้งค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ